สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นเตียงหัวเบาะค่ะ ที่มีให้ดูถึง ห้า แบบด้วยกันนะคะ แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีสไตล์แล้วก็ดีไซน์โดดเด่นแต่ละแบบไม่ซ้ำกันนะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ ฟังก์ชันยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ โดยรุ่นนี้รุ่นแรกนะคะ ชื่อรุ่นว่า Oakland ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นแบบนุ่มนิ่มน่ารักไปทั้งตัวเลยนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ หก ฟุตค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ สอง เมตร ความลึกอยู่ที่ สอง เมตรจุดสามสิบ เซน แล้วก็ความสูงของเตียงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง เมตรยี่สิบ เซน เป็นความสูงของหัวเตียงถึงพื้นนะคะ ตกแต่งด้วยสแตนเลสสีทองเกรด สามศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ตัวหัวเตียงและท้ายเตียงเนี่ยก็ตกแต่งด้วยผ้าลายปักที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ดูโมเดิร์นด้วยค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะมาในราคาเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนรุ่นถัดมานะคะจะเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นที่สวยมากๆกับชื่อรุ่นว่ามาวินค่ะ ที่มีขนาดเตียงอยู่ที่ หก ฟุตนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตรเก้าสิบ เซน ความลึกอยู่ที่ สอง เมตรยี่สิบ เซน แล้วก็ความสูงของหัวเตียงถึงพื้นอยู่ที่ หนึ่ง เมตรสามสิบห้า เซนค่ะ ที่ตกแต่งด้วยสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ สีทอง สวยหรูมากๆ ทั้งตัวเตียงและหัวเตียงเนี่ยจะมีผ้าลูกฟูกสีเทาตกแต่งไว้ด้วยนะคะ ราคาของชุดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมารุ่นนี้สวย luxu แบบสุดๆไปเลยนะคะ กับชื่อรุ่นว่าพอลล่าค่ะ ซึ่งมีขนาดเตียงอยู่ที่ หก ฟุตนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตรเก้าสิบ เซน ความลึกอยู่ที่ หนึ่ง สอง เมตรยี่สิบ เซน แล้วก็ความสูงของหัวเตียงถึงพื้นอยู่ที่ หนึ่ง เมตรห้าสิบสอง เซนค่ะโดยตัวหัวเตียงนะคะ ตกแต่งด้วยดึงปุ่มนะคะ แล้วก็แต่งขอบด้วยสีทอง โดยใช้เป็นผ้าฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็ตัวโครงไม้เนี่ยคือเนื้อไม้แข็งอย่างดี แข็งแรงสวยสุดๆ แล้วก็มาในราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นไม่แพงเลย ถัดมารุ่นนี้คือดูสวยดิบแต่แฝงด้วยความหรูหรากับรุ่น Believe ค่ะ เป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ ที่แต่งด้วยคิ้วสีทองหรูหรา โดยขาเป็นพลาสติกคุณภาพดี ทั้งยังมีขนาดมาตรฐานที่สามารถใช้กับที่นอนได้ทุกรุ่นเลย และวัสดุก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่ โครงไม้เนื้อแข็งแข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน และก็รับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม รุ่นนี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนใครที่ชอบแบบ Luxury สุดๆเลยนะคะ ก็รุ่นนี้เลยค่ะ กับชื่อรุ่นว่า Mustang ค่ะ ที่มีขนาดของเตียงอยู่ที่ หก ฟุต ความกว้างอยู่ที่ สอง เมตรสิบ เซน ความลึกอยู่ที่ สอง เมตรยี่สิบห้า เซน แล้วก็ความสูงของหัวเตียงถึงพื้นอยู่ที่ หนึ่ง เมตรสามสิบสี่ เซน โดยโครงสร้างเป็นไม้เนื้อแข็งคุณภาพดี หุ้มด้วยผ้าเดนมาร์กหรือผ้ากำมะหยี่ เพิ่มความหรูหราด้วยผ้าปักลาย และตกแต่งด้วยสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ที่เป็นสีทองสวยหรูสุดๆ แต่ทั้งหมดนี้นะคะมาในราคาเพียง สองห หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งแต่ละรุ่นนะคะก็ดีไซน์แตกต่างกันไป ฟังก์ชันการใช้งานก็แตกต่างกันไป แต่จะมีความ luxury แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ ซึ่งแต่ละรุ่นนะคะก็ใช้ระยะเวลาผลิตประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ก็ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ขึ้นต้นนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ค่ะ และร้านของเรานะคะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ มีหน้าร้านตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ ตรงข้ามกับป่าซอยสาธุประดิษฐ์นะคะ ถนนสาธุประดิษฐ์แถวพระรามสาม กรุงเทพมหานครนั่นเอง ร้านมีบริการจัดส่งให้ฟรี ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้านค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งแต่ละจังหวัดค่าจัดส่งจะไม่เท่ากันยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้นะคะ แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าอาจจะยังดีไซน์ไม่โดนใจหรืออยากได้รุ่นอื่นนะคะ สามารถสั่งผลิตกับทางเราได้นะคะ เพราะว่าทางเราเนี่ยมีบริการผลิตเตียงให้ด้วยนะคะ อย่างรุ่นด้านหลังของพลอยนะคะ คือรุ่นนิโคเซียก็จะเป็นรุ่นที่ผลิตเองด้วยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยามากๆ สวยสุดๆ ลูกค้าสามารถเลือกทั้งสีแล้วก็โครงสร้างได้เองด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด furniture ใหม่ๆ หรือโปรโมชั่นดีๆจากทางร้าน และเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย